การเมืองไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น นะทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไม่ได้เลี้ยงหลานประชาชนได้เห็นละทักษิณไม่ได้ป่วยจริงประชาชนได้เห็นละ นะสองอย่างนี้ประชาชนได้เห็นชัดเจนนะนั่นหมายความว่าวันเวลา มันระบุถึงสถานการณ์ นะครับตอนนี้เราได้เห็นในการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติ เนี่ยนะคงได้เห็นละ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเป็นเรื่องของระบอบทักษิณคืนชีพนะประเทศจะเกิดอะไรขึ้น
เรียกเลย โทษนะ ครับผม เฮ้ยโทษข้างหลังเอาเลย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 เอา ได้ยังได้ยัง เอาก่อนเลย ก่อนเลย ท่านนายกทักษิณครับ ท่านนายกฤทธิ์ครับ ท่านนายกสมชายครับกล้องทางนี้เลยครับขออนุญาตกล้องนี้เลยครับ เอาดิมา ถอยหน่อย ได้ไหมได้ยัง ท่านนายกฤทธิ์ครับกล้องกลางเลยครับ ได้เลยพี่พอแล้ว
เศรษฐกิจมันต้องดีอ่ะ ซึ่งผมเชื่อว่าท่านนายกก็คง วางแผนที่จะฟื้นเศรษฐกิจ และเศรษฐกิจดีทั้งประเทศเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีตาม ครับเพราะว่ากองทัพเดินด้วยท้องดราม่าก็คือดราม่าดราม่าแปลว่าเรื่องไม่จริงโอเคไหมครับวันนี้ก็ขอใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็ มีอะไรก็จะเขียน แนะนำ รัฐบาลบ้างเพื่อจะให้ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะว่าห่วงบ้านเมืองครับวันนี้
จะแนะนำทางช่องทางไหนครับ
แล้วเห็นคนเสื้อแดงบางกลุ่มเขาก็น้อยอกน้อยใจอย่างเมื่อวานก็มีมาแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านทักษิณท่านทักษิณสื่อสารถึงเขายังไงคะ
โอ้อย่าไปน้อยใจเลย อย่าเพิ่งน้อยใจเลย นี่มันต้องใช้เวลาทุกอย่าง นะครับผมเพิ่งมาถึง ก็จะต้อง ระมัดระวังความประพฤติตัวเองด้วย
เทพไทยเสนพงษ์ฮะก็ได้มีการวิเคราะห์เรื่องของทักษิณคืนชีพ เป็นระบอบใหม่คืนชีพขึ้นมาทุจริตเชิงนโยบาย นะครับแล้วก็ ความยุติธรรมนั้นหายไปนะครับคนของทักษิณทยอยเดินทางกลับมายังประเทศไทยตั้งแต่จักรภพเพ็ญแขโด่งอรรถชัยนะตอนนี้อนุสมันพงษ์เรืองรองก็มาจาก เดินทางกลับมาด้วย นะครับซึ่งคนการเดินทางกลับมาครั้งนี้เขาก็อ้างว่าจะมาทำการช่วยเหลือ ประเทศไทยนะมารับใช้ประเทศไทย นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในขณะที่เทพไทยเสนพงศ์มองว่าการที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าดิจิตอลวอลเล็ตนะครับและเหตุการณ์อื่นๆกำลังเกิดขึ้นเนี่ย จะส่งผลทำให้ระบอบทักษิณนั้นครอบงำประเทศไทยในขณะที่มีการพูดว่าทักษิณนั้นนะในการที่ พระราชทานอภัยโทษนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานอภัยโทษแล้วบอกว่าทักษิณนั้นเป็นคนจงรักภักดี
หลังจาก รัฐบาลชุดนี้ มีอำนาจในการบริหารประเทศ เข้ามาคุมอำนาจรัฐ ในหลายประเด็น ประเด็นแรกก็คือ คุณทักษิณ ที่ต้องคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินจำคุก3คดี รวมแล้ว โทษ10ปี คุณทักษิณเดินทางกลับมาประเทศไทย แล้วก็ศาลฎีกามี คำพิพากษาสั่งจำคุกรวม เหลือ8ปี และได้รับพระราชทานอภัยลดโทษมีโทษจำคุก เหลือ1ปี แต่ว่าคุณทักษิณไม่ได้เข้าสู่เรือนจำ แม้แต่วันเดียวครับ 2 คดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ กับพวกอีก6คนในคดีที่ จัดอีเวนต์โรดโชว์ สร้างอนาคตประเทศไทยงบประมาณ240ล้านบาท แล้วก็ศาลก็มี คำสั่งเพิกถอนหมายจับครับ 3. ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษายกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรและพวก ในข้อหาใช้อำนาจโยกย้าย นายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมช.ในขณะนั้น ให้ไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีโดยมิชอบ ล่าสุดคดีนี้ ศาลยกฟ้องไปแล้วแล้วก็ สำนักงานอัยการสูงสุด มีคำสั่งไม่อุทธรณ์ ทั้งที่คุณถวิลเปลี่ยนศรีในฐานะที่เป็นผู้เสียหายโดยตรง มีความประสงค์อยากจะให้ สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยอุทธรณ์เรื่องนี้ เพื่อให้เรื่องมันจบสิ้นกระบวนความปราศจากข้อสงสัย แต่ว่าก็ไม่ได้อุทธรณ์เป็นข้อยุติไปแล้ว ส่วนคดีที่ต้องจับตามองอีกต่อไป ผมคิดว่าอย่างน้อยก็มีอยู่4คดี นะครับ4คดี เรื่องแรกก็คือ การสั่งคดีของสำนักงาน อัยการสูงสุด ต่อคดี กระทำความผิดมาตรา 112 ของคุณ ทักษิณชินวัตร ซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดนัด ฟังคำสั่ง ในวันที่ 10 เมษายน 2567 ซึ่งก็ จะรอดูว่า คำสั่งจะออกมาอย่างไร จะสั่งฟ้องหรือไม่หรือว่าจะเลื่อน การมีคำสั่ง หรือมีผลประการใดก็ต้องจับตาดูกันต่อไป 2. การกลับ ประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งมีการประเมินว่าหลังจากนี้ น่าจะเป็นทางที่ปลอดโปร่งสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่จะเดินทางกลับประเทศไทย และก็มีคดีความติดตัวอยู่ มีความผิดมาตรา 157 โทษจำคุก 5 ปี คุณยิ่งลักษณ์จะเข้ามาใช้แบบทักษิณโมเดลหรือว่ามี แนวทางหนทางพิเศษอย่างไรหรือไม่ นี่ก็ต้องติดตามกันอีกต่อไป 3. การประกาศกลับประเทศไทยของคุณจักรภพเพ็ญแข ซึ่ง ได้ ลี้ภัยทางการเมืองหนีคดีไป อยู่ต่างประเทศหลายปี แล้วก็มีคดีความผิดมาตรา 112 ติดตัวอยู่ด้วย ก็ต้องจับตาดูกันว่าหลังจากคุณจักรภพเพ็ญแขกลับประเทศไทยแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ย ในความผิดมาตรา 112 เนี่ย คุณจักรภพเพ็ญแขจะได้รับการปฏิบัติ ในมาตรฐานเดียวกับ ผู้ต้องหามาตรา 112 คนอื่นๆหรือไม่ครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้สังคมไทยได้ติดตาม หลังจากนี้ ที่เขาวิเคราะห์กันว่าระบอบทักษิณเนี่ยคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเมื่อระบอบทักษิณคืนชีพแล้วเนี่ย กระบวนการยุติธรรมไทยจะบิดเบี้ยว หรือจะปฏิบัติแบบสองมาตรฐานหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปครับ
เรื่องนี้มีคนตั้งคำถามกับผมมากตกลงอะไรทักษิณจะคืนชีพเหรอทักษิณจงรักภักดีจริงหรือเปล่า นะครับและการส่งคนกลับมานี่มีเจตนารมณ์อะไรนะประเด็นแรกนะ ระบอบทักษิณคืนชีพใช่ไหมทำไมที่เขาคิดอย่างนั้นในเชิงปรากฏการณ์ก็เพราะเห็นเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่เข้าร่วมประชุม นะครับสาเหตุที่ไม่เข้าร่วมประชุมเพราะถ้าประชุมแล้วตามกฎหมายต้องมีส่วนรับผิดชอบกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต นะครับพอไปถามผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตอบ ไปแล้วว่าไปถามปปช.ปปช.ก็ชี้ว่ากรณีดังกล่าว เข้าข่ายองค์ประกอบนะครับการทุจริตเชิงนโยบายนะครับขัดพรบการเงินการคลังนะครับแล้วก็ขัดพรบเงินตรา นะครับแล้วก็ผิดเรื่องของวินัยการเงินการคลังด้วยนะครับถ้าทำขึ้นมาถ้าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไปประชุมขึ้นมาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเหมือนคดีอะไรทราบไหมฮะคดีจำนำข้าว นะฮะที่ปลัดอธิบดีต่างๆเข้าทำการร่วมประชุมแสดงว่ารับทราบจนเป็นมติออกมานั่นมีความรับผิดชอบทางกฎหมาย การที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เข้าร่วมประชุม นะครับมีการเขียนกฎหมายและเขียนรัฐธรรมนูญไว้ล่วงหน้าเพราะเกิดเหตุการณ์ในปี 2545 นะครับนั่นคือประการที่1นะ เรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นประเด็นตอนนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินไม่สามารถที่จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นได้ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะดีเซล สาเหตุหลักๆเพราะเขาไม่เข้าใจและทำให้ประเทศไทยเป็นหนี้เพิ่มสูงขึ้นจากกองทุนน้ำมันมากกว่า 200,000 ล้านบาท นะครับเพิ่มขึ้นดีเซลจากไม่เกิน30 บาททะลุ32 บาทซึ่งผมเคยเตือนเรื่องนี้มาหลายต่อหลายครั้งละ นะครับบอกว่าการวางนโยบายผิดไปลดภาษีในสิ่งที่ไม่ควรลดนะครับไปเพิ่มภาษีในสิ่งที่ไม่ควรเพิ่ม และสุดท้ายก็จะเจอ2เด้งคือสภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยเฉพาะกลุ่ม OPEC Plus ที่กำลังทำสงครามที่มีรัสเซีย แล้วก็กลุ่ม OPEC ยกระดับ นะครับทำให้ราคาสูงขึ้นนั่นคือประการที่1ประการที่2นะครับเรื่องของการวางหลักการบริหารที่ผิดพลาดไปตัดภาษีที่เรียกว่าอ้างว่าเป็นภาษีซ้ำซ้อนเนี่ยยิ่งส่งผลทำให้กองทุนน้ำมันเนี่ย เป็นหนี้มากขึ้นตอนนี้ 5-6 เดือนเป็นหนี้มากกว่า 200,000 ล้านบาทนะ ซึ่งไอ้ 200,000 ล้านบาทเป็นเงินของใครเงินของพวกเรานะ ที่คนบอกโอ้ยรัฐบาล เศรษฐาเข้ามาเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเป็นยังไงบ้างฮะ ผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกที่ คุณไอ้พีรพันธ์เนี่ยมาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้แสดงว่าเขาไม่เข้าใจ ผมบอกแต่แรกเรื่องพลังงานเขาผิดพลาด นะครับโดยเฉพาะคุณพีรพันธ์เนี่ยไม่เข้าใจเลยนะไปเดินไปเบิร์นตามปรากฏการณ์แต่ไม่เข้าใจว่าในอดีตเนี่ยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารของประเทศ นะ เขาวางกลยุทธ์อย่างไรตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เขาไม่ศึกษาย้อนหลัง นะครับแต่ท่านเป็นผู้พิพากษาที่ดีนะเป็น นักกฎหมายที่เก่งแต่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องของพลังงานนะ go so big ไปกันใหญ่ละ นะครับตอนนี้นั่นคือประการที่2ประการที่3นะครับเรื่องระบอบทักษิณกลับมาหรือไม่ทำไมคนเข้าใจแบบนั้นเพราะ เห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณ ทักษิณกำลังเดินสายไปทั่วพื้นที่ต่างๆนะแล้วก็มีการเล่นงานทักษิณนะครับเพราะว่าแดงกำลังแย่งพื้นที่ทักษิณคืนมานะในขณะที่ ส้มไม่ยอมก็เลยเป็นที่มาของการทำ I.O. นอกสภา นะครับ บนโลกโซเชียลเข้าสู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น นะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไประบอบทักษิณเข้ามามันจะเกิดอะไรขึ้น นะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นกันนั่นแหละ นะส่วนคุณเทพไทยเนี่ยคงไปติดคุกอยู่นานแหละนะคงไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองคุณเทพไทยนี่เขาก็เป็นนักการเมืองที่ดีเคยเป็นนักการเมืองที่ดี แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งนะครับก็เลยติดคุกติดตารางไป นะครับ พอออกมาเสร็จจะได้รับการพักโทษหรือไม่รับการพักโทษก็แล้วแต่เขาก็มองด้วยตามองเห็นนะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ได้แปลกอะไรคนทั่วไปก็มองแบบนั้น แต่จริงๆมันอีกอย่างหนึ่ง จริงๆมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าใครได้เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงจะรู้ทันทีเลยแต่ผมได้รับคำถามทุกวันมันเกิดอะไรขึ้นประเทศล่มสลายแล้วเหรอมันสารพัด ผมก็เรียนอยู่เสมอใจเย็นๆเราผู้ชมก็ชมไป นะมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น นะครับและสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ เราเห็นเรื่องหนึ่งทักษิณถูกปล่อยตัวมาสองเราเห็นเรื่องส้มกับแรงกำลังฟาดกัน เราผู้ชมไม่เดือดร้อนอะไรอ่ะก็ดูอย่างเดียวนี่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะได้แต่บ่นนะแล้วก็ประเด็นคนที่พูดอ่ะคือคนไม่เข้าใจ นะเพราะคนที่เข้าใจเขาไม่พูด นะเขาเงียบเขานิ่งเขานั่งยิ้ม เขาตลกนะไก่พวกนักวิเคราะห์ทั้งหลาย นะเพราะยังไงการวิเคราะห์ยังไงมันแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะถูก เพราะอะไรเอาปรากฏการณ์คือสิ่งที่เห็นมาทำการวิเคราะห์ผมก็เคยเป็นนะผมก็เคยเป็นแต่กระบวนการสังเคราะห์มันคนละเรื่องนะ คนละเรื่องเลย นะหลายประเด็นผม อธิบายให้หุ้นส่วนเห็นมันคนละเรื่องมันคนละฟากคนละฟ้าโอ้ยดีลับดีโน่นนี่ผมพูดว่าดีมันโนพูดไปเรื่อย ไม่เป็นจริง เมื่อเป็นความเชื่อของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ใครสนใจนะผมเรียนย้ำนะมาทางสโมสรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงที่มีพลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับแม่ทัพภาคที่ 4มี พลเอก กิติศักดิ์รัฐประเสริฐ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีอดีตนะครับแล้วก็มีพลเอกชัยสุวรรณภาพรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเสนิทนะฮะ แล้วก็อีกหลายท่านอาจารย์เจริญวันธนศิลป์ผู้เชี่ยวชาญด้านสามก๊กนะฮะแล้วก็มีผมเนี่ย จะจัดสัมมนาทุกๆเดือนเดือนละ2 หนนะใครสนใจไปร่วมสัมมนาได้นะฮะไปร่วมสัมมนาได้นะครับก็จะได้รับความรู้ที่แท้จริง นะครับซึ่งบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอในโซเชียลมีเดียได้นะครับซึ่งการสัมมนาเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับความรู้ใครรักชาติก็สามารถไปร่วมสัมมนาไปร่วมเป็นกลุ่มที่เรียกว่านายอินผู้ปิดทองหลังพระเรียนครบ5 รอบก็จะได้เข้าไป สโมสรยุทธศาสตร์ชาติ การเมืองไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น นะทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไม่ได้เลี้ยงหลานประชาชนได้เห็นละทักษิณไม่ได้ป่วยจริงประชาชนได้เห็นละ นะสองอย่างนี้ประชาชนได้เห็นชัดเจนนะนั่นหมายความว่าวันเวลา มันระบุถึงสถานการณ์ นะครับตอนนี้เราได้เห็นในการเคลื่อนไหวของทหารที่ผิดปกติ เนี่ยนะคงได้เห็นละทหารก็มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมขยับเพิ่มเติมไปโผล่ ที่นู่นที่นี่เนี่ยเรื่อยเปื่อย นะครับในช่วงเวลานี้ในขณะที่รัฐบาลก็เริ่มหักหลังกองทัพเรือนะฮะส่งสุทินคลังแสงไปทำการเจรจากับจีนจะยกเลิกเรือดำน้ำจีนจะไปเรือฟริเกตแทนซึ่งจีนก็ไม่ยอมหรอกนะฮะเป็นการหักหน้าจีนเป็นการหัก นะฮะในส่วนของกองทัพเรือด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ ระบอบทักษิณกำลังเกิดขึ้นใช่ไหมในเชิงปรากฏการณ์คนจะเชื่อแบบนั้นแต่ความจริงมันคนละเรื่องเลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมานพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมาร่วมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม